ราคาโปรโมชั่นใหม่นี่ปรับลง 2,000 บาทนะครับสำหรับ Honda SCOOPY Club 12 นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยสตาร์ทด้วย Smart Key หรือว่ารีโมทนะครับวันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาแนะนำนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับวันนี้นี่ถูกมากนะครับปรับลงอีก 2,000 บาทนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่9ธันวานะครับ2567นะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นมาแนะนำนะฮะเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่ช่วงปีใหม่นะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda SCOOPY Club 12 นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว 2024 นะครับ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะฮะปรับลง 2,000 บาทนะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวให้นะฮะ สำหรับท่านใดที่อยากได้รถใหม่นะครับ ราคา ไม่ถึง 55,000 ฮะวันนี้ก็แนะนำ Honda SCOOPY Club 12 นะฮะตัว 2024 นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี่จะเป็นสีน้ำเงินขาวนะฮะเนื้อสีก็จะเป็น สีน้ำเงินนะฮะแต่ว่าสีน้ำเงินนี่จะออกด้านๆนะครับส่วนสีขาวนี่จะเป็น สีขาวเงานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะฮะ สำหรับ SCOOPY ตัวล้อแม็กก็ทำมาทั้งหมดอยู่2รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่น Club 12 นะฮะตัวท็อปตัวนี้ก็สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับเนี่ย ใช้งานก็กดรีโมทนะฮะเปิดสวิตช์กำเบรกกดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะฮะแล้วก็มีระบบ Idling Stop ด้วยนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จด้วยนะครับเนี่ย ที่ชาร์จก็อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของราคานะครับอันนี้ก็คือราคาโปรโมชั่นเดือนธันวานะฮะ ของเราจัดโปรโมชั่นนะครับถึงวันที่16นะฮะ ปกตินี่ 56,900 นะครับแต่ว่าตอนนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่นลดเพิ่มอีก 2,000 บาทนะครับเหลือ 54,900 บาทนะครับราคานี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ 54,900 นะครับอันนี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda SCOOPY Club 12 นะตัวนี้ก็ตัวท็อปสตาร์ทด้วย รีโมทนะครับผมนะฮะก็มีให้เลือกอยู่2รุ่นนะฮะก็สตาร์ทด้วยรีโมทแล้วก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ คันนี้ก็ถือว่าใหม่นะฮะนี่ฮะรถผลิตวันที่ 25 ตุลา 2567 นะครับ วันนี้ก็ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 นะครับ วันนี้มารีวิวให้นะฮะราคาโปรโมชั่นนะฮะปรับลง 2,000 บาทนะครับสำหรับ Honda SCOOPY นะครับ วันนี้มีราคาดีๆนะฮะเลยมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับอยากได้ราคาถูกๆช่วงปีใหม่วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda SCOOPY Club 12 สตาร์ทด้วยรีโมท ปี 2024 นะฮะปกติ 56,900 นะฮะตอนนี้ปรับลงเหลือ 54,900 บาทนะครับราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้ ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีฟ้าตรงนี้นะครับ นี่ฮะคลับ 12 นะ ตัวนี้ก็ เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะฮะ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนี่จะไม่มีขาดสตาร์ทนะแต่ว่าตัวสตาร์ทด้วยกุญแจก็จะมีขาดสตาร์ทนะฮะ เนี่ยเครื่องยนต์แบบ ESP นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 110 cc นะฮะ1ลูกสูบ 2 วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ ตัวนี้ข้างหลังดำนะฮะส่วนข้างหน้าดิสนะฮะ ยางก็เป็นยางแบบเรเดียลนะฮะจะไม่มียางในขอบ 12 นิ้วนะครับ แต่ว่าระบบเบรกหน้านี้จะเป็นแบบ combine brake นะฮะก็คือ เวลาเรากำเบรกหลังนะฮะเบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ ทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับ เนี่ยสวยนะฮะสำหรับ Honda SCOOPY คันเล็กๆนะฮะเครื่องยนต์ 110 cc นะฮะเหมาะมากนะฮะสำหรับน้องๆหนูๆที่เป็นสุภาพสตรีนะครับที่ว่าชอบ คันเล็กๆสวยๆนะฮะก็แนะนำ SCOOPY เลยนะฮะ ใช้ดีใช้ทนมากนะครับผมนะ เพราะว่า Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ U-box ก็ใหญ่นะใส่ของได้เยอะนะครับเนี่ย ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะฮะ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 58.8 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1.7 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะฮะ 54,400 บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้ของเราขายอยู่ที่ 54,900 บาทนะครับ 54,900 นี่โอนให้พร้อมทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 4.2 ลิตรนะฮะสำหรับ Honda SCOOPY นะครับ ราคาช่วงนี้ก็ถือว่าถูกนะฮะเพราะว่าทางร้านจัดโปรนะครับ สำหรับ Honda SCOOPY ตัวล้อแม็กคลับ 12 ตัวท็อปสตาร์ทด้วยรีโมทนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ Honda SCOOPY Club 12 นะฮะ ส่วนที่นี่ก็ขายอยู่ 54,900 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ